สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้มารับชมวิธีการ ตรวจเช็คและเติมน้ำยาแอร์ขนาด สองแสนแปดหมื่น บี ที ยู นะครับ ซึ่งคอยล์เย็นจะเป็นแบบ AHU นะครับ อาการเย็นไม่ฉ่ำนะครับ เบื้องต้นนะครับ เช็คเบื้องต้นแล้วน้ำยาน้อยนะครับ แล้วก็ แอร์ค่อนข้างสกปรกนะครับ สังเกตดูไซส์แก๊สนะครับ ช่วงต้นคลิปจะมีฟองตอนนี้ ผมก็ได้ให้ทีมงานนะครับเริ่มเติมน้ำยาแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่า ไซส์แก๊สนะครับ ถ้าน้ำยาเต็มระบบจะต้อง ใสขึ้นนะครับ แต่เนื่องจากเป็นแอร์ระบบเก่าก็ ใช้งานมานานแล้วนะครับ ซึ่งอาจจะมีฟองปนมาบ้าง เพราะฉะนั้นในการเติมน้ำยาก็จะต้องดูเกจ แล้วก็ดูท่อน้ำยาที่กลับเข้าคอมนะครับ ท่อใหญ่ต้องมีหยดน้ำจับนะครับ จากภาพเลยนะครับ หลังจากที่ทีมงานเติมน้ำยาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็ได้ให้ไปเดินสำรวจในโบสถ์นะครับ ทีนี้เป็นโบสถ์แถวอยุธยานะครับ เป็นโดมค่อนข้างสูงนะครับ แต่ไม่ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นแอร์ก็จะใช้ สองแสนแปดหมื่น บี ที ยู สองตัวนะครับ เป่าซ้ายขวาจากด้านหน้านะครับ ด้านข้างก็จะมีแอร์ขนาด ก็ร่วมๆแสน บี ที ยู นะครับ สองตัว สองตัวเป็นแอร์ตู้ตั้งพื้นอยู่ด้านข้างเป่าช่วยนะครับ โดยปกติความเย็นก็จะตกลงด้านล่างอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องออกแบบให้ความเย็น เต็มพื้นที่ เป็นปริมาตร ทั้งห้องโถงทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็เดินสำรวจมาจนถึง AHU นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้มอเตอร์ T-phase เป็นตัวขับ เป็นตัวขับ อ่า blow นะครับ blow แบบกรงกระรอกเป่าลมนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ต้องตรวจเช็คเหมือนกันนะครับ บางทีช่างอาจจะมาตรวจเช็คแล้วเปลี่ยนเบรกเกอร์หรือสลับสาย ก็อาจจะทำให้มอเตอร์หมุนสลับทางกันได้นะครับ ก็อย่าลืมตรวจเช็คตรงนี้ดูด้วยนะครับ ถ้าหมุนกลับทางแอร์ก็จะในห้องก็จะเย็นไม่ฉ่ำ แน่นอนนะครับ แอร์ขนาดใหญ่ก็ต้องตรวจเช็คดูหลายๆอย่างนะครับ โดยเฉพาะความสะอาดนะครับ เนื่องจากทีมงานได้ฉีดล้างตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมที่เป็นมือใหม่ต้องการจะเรียนรู้นะครับพอดีเนื่องจาก แนะนำกันทางออนไลน์นะครับทีมงานก็มือสั่นๆนิดนึงนะครับ ก็หวังว่า คลิปนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ ในการตรวจเช็คแอร์ขนาดใหญ่ๆแอร์ใช้งานมานานนะครับมีโอกาสรั่วซึมได้ ซึ่งการหารอยรั่วนะครับเป็นอะไรที่ช่างจะไม่ค่อยชอบนะครับจะ ค่อนข้างหายากนะครับเพราะน้ำยาตัวนี้ตรวจเช็คเบื้องต้นแล้วอยู่ที่ประมาณห้าสิบเพราะฉะนั้นหลังจากล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ได้ทำการเติมน้ำยาไปเบื้องต้น เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เติมน้ำยาไปทั้งหมด แปดสิบ พี เอส ไอ นะครับสายแก๊สก็ฟองลดน้อยลงนะครับในห้องก็มีความเย็นค่อนข้างดีขึ้นนะครับหลังจากเดินสำรวจนะครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องพันงานช่างมากๆนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ